ปัจจุบันอยากได้ผู้ที่จริงใจจริงจังบ่คือแบบใด
แม่น อยากได้ผู้จริงใจจริงจังแล้วก็พร้อมแบบสิสละแบบสร้างครอบครัวสร้างอนาคตไปนำกัน
โอ
สร้างสานำกันจั่งซี้ซะ
้ แต่ยังบ่ทันเจอ
แม่น
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามนะครับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้เนาะบ่เสือก็ห่างหายไปนานโดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมีเวลา ก็ได้พา เอฟ ซี ไปโอบไปลมไปสัมภาษณ์กับ สาวนางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะคือสาวนางน้อยนี่ก็เพิ่นก็เปิดใจ มาครั้งหนึ่งแล้วปิดคลิปไปแล้วตอนนั้นก็ได้เนาะ ถือว่าตอนนี้ทางสาวนางน้อยเพิ่นก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งที่สอง บ่ฮู้ว่าเพิ่นผิดหวังบ่ หรือแนวใด ก็สิได้พา เอฟ ซี เข้าไปโอบไปลมไปสอบถามทางสาวนางน้อย พร้อมๆกัน เนาะ ถ้าหากว่าบ่เสือถามอันใดผิดพลาดหรือว่าบ่เหมาะสม ก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะฉะนั้นก็สิได้ขออนุญาตเข้าไปโอบไปลมไปสัมภาษณ์ สาวนางน้อย พร้อมๆกัน เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็พา เอฟ ซี มาหาสาว สาวน้อยเนาะ
โดย
คือเก่าคือเดิม ที่ว่าประเสริฐก็เคยมาหาน้องเพิ่นเทื่อนึงแล้วล่ะเนาะ
โดย
ตอนนั้นก็ปิดคลิปแล้วน้องเนาะ นี่ก็เลยมาอัปเดตหรือว่ามาถามข่าวข่าวใหม่หรือเพิ่น สิเปิดใจหรืออะไรก็สิถามน้องเพิ่นไปพร้อมๆกันเนาะโดยสบายดีเนาะ
โดย สบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ เป็นไงน้องกินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี้
กินกับ <laughs> ป่นปลา
โอ้โดย เป็นในใดซะ คุณคุยปัจจุบัน
บ่มี
บ่มีเนาะ
<laughs> โดย
โอ้คือคือตอนนั้นนี่ซะน้อง
ช่วงที่มาเปิดใหม่ใหม่ช่วงนั้นบ่ก็มี
แม่น
มี มีผู้เดียวผู้หนึ่งของเราเลือกสิคุยผู้เดียวเดะ
โอ้
แล้วก็เงียบไป
ตอนเปิดตอนนั้นเนาะ
แม่น
กะ จักว่าได้บ่น้องสองเดือนแต่พุ่นมา
สองสามเดือนนี่มั้ง
โอ้ ตัดสินใจลมอยู่คนหนึ่ง
แม่น
ความจริงก็มีคนทักเข้ามาก็หลายอยู่เนาะ
หลาย
แต่ก็ตัดสินใจ
<laughs> แต่ว่าตัดสินใจลงผู้เดียว
โอ้ พอตอนนี้นี่เลิกบ่คือแบบใด
แบบว่าเพิ่นเงียบไปเลยแล้วเราบ่รู้สาเหตุหยัง
โอ้เพิ่นเงียบไปเลย
แม่น
โดนแล้วบ่เพิ่นเงียบไป
โดนล่ะ
อืมน้องคิดว่าเพิ่นคือสิแบบว่าเศร้ามักเนาะ
<laughs> คือสิแบบนั้นแล้วเพิ่นจึงไป
<laughs> โอ้ก็เลยออกมาเปิดใจใหม่
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นหลายช่องมาถ่ายอยู่หากหลังจากถ่ายเทื่อที่สองนี่คุณคุยได้สนองมีผู้ทักเข้ามาอยู่บ่
ยัง
ยังบ่ทันมีเนาะโอ้คือเป็นเฟซเป็นไลน์ในใส่อันเก่า
โดย
โดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะอืมเพิ่นเนี่ยเป็นคนไทยไสเนาะผู้นั้นน่ะ
คนไทย
เป็นคนไทย
โดย
ตอนตอนคุยกันลมกันนี่เพิ่นเคยอยากมาหาอยู่บ่เคยไปได้
เคย
โอ้แต่ก็มาบ่ได้
เพิ่นเพราะว่ามันมาแล้วมันมายากไปบ้านเราน่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นมาเทื่อหนึ่งบ่
บ่ บ่ได้มาแต่น้องก็บอกเพิ่นว่ามาแล้วมันมายากถ้ามาเลยไปไปเที่ยวไปหยังแล้วไปได้
โอ้แบบ
ถ้ามาแล้วอยู่ในบ้านน่ะมันอยู่ยาก
อืมแบบมาแล้วมาลิ้นอยู่เฮือนอยู่ซานนี่มันยาก
แม่น
โอ้ถ้ามาแล้วพากันไปเที่ยวบ่อนบ่อนอื่นนี่ได้
โดย
โอ้แต่ก็ยังบ่ทันเห็นเพิ่นมา
แม่น
โอ้โดยโดยโดยเนาะถือว่ามีแฟนตอนนั้นถือว่าบ่สมหวังอื
<laughs>
มก็เลยอยากได้คนคุยอีกเทื่อใหม่
โดย
โอ้ก็คือน้องเพิ่นได้เว้าในคลิปก่อนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ว่าพร้อมที่จะสละความโสดถ้าว่ามีผู้ที่ว่าจริงใจจริงจังนำ
โดย
แต่ก็ยังบ่ทันพ้อยังบ่ทันมี
<laughs>
อืมแต่บัดนี้ถ้ามีผู้ทักทายเข้ามาอีกเด้อซะเนาะ
ก็
ถ้าเพิ่นอยากได้อยากมาเที่ยวนี่เด้อสบายนี่ได้สบาย
มาได้
โอ้มาได้มาได้เนาะ
โดย
ก็คือเก่าหั่นแหละเนาะถ้าอยากมาหาก็ต้องแม่นนัดเจอบ่อนอื่นบ่สิบ่
โดย นัด อืม
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเพิ่นคิดว่าน้องนอกใจบ่คือบ่ได้เพิ่นจึงหยุดเพิ่นจึงเบรกเนาะคือบ่ได้
ก็บ่รู้กับเพิ่นเดะเพราะว่าคุยกันดีๆอยู่เดะ
โอ
แล้วก็เงียบไปแล้วก็เงียบเพิ่นเงียบไปนี่ประมาณสองสองเดือนสองเดือนปลายสามเดือนนี่แหละ
้ เงียบไปนี่เนาะ
เออเออน้องจึงคิดอยากเปิดใจใหม่
โอ
เพราะว่าอ้ยู่ก็จักสิอยู่ไปหยังเนาะเราก็บ่ได้มีไผอยู่ได้เดะเพราะว่า
โอ้
เลือกคุยแต่ผู้เดียวนั่นเดะ
หรือว่าเราตัดสินใจผิดบ่คือไปได้เนาะ
<laughs>
<laughs> หรือว่าเพิ่นเพิ่นก็โสดแท้บ่น้องคือไปได้ได้ถามเพิ่นอยู่บ่
บ่บ่ได้ถามเรื่องส่วนตัวอันนี้
อืม
เพราะว่าเป็นคนสบายสบายอยู่แล้วบ่ได้มักจู้จี้จุกจิกกับเรื่องของเขามากมาย
โอ้เพิ่นโทรมาจีบแล้วก็จีบเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าคุยกันตอนนั้นตกลงมาเป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ เอ้ยก็บ่แม่นว่าเป็นแฟนแบบโทรคุยกันแต่ละมื้อนะคือแบบว่าคุยแบบอ้ายแบบน้องนี่แหละ
อืมโดยโดยแต่เพิ่นเงียบไปบัดนี้เนาะ
แม่น
วันนี้ก็เลยออกมาเปิดใจเทื่อใหม่หวังว่าสิมีคนคุยอีกเนาะ
โดย
ถึกอกถึกใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ ยังบ่ทันฮู้ว่าสิมีผู้สนใจหรือบ่เนาะ
<laughs>
ก็ลองลองอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องเพิ่นก็ลองเบิ่งอีกบางเทื่อมีเนาะน้องว่าปกติก็บ่ได้มักลิ้นมักเที่ยวบ่ซะเนาะ
โดย บ่ได้ไปไสอยู่แต่เรือน
โอ้ถือว่าเพิ่นเงียบไปก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้มีความเข้าใจผิดกันหยังบ่เลยไปได้
บ่ บ่ได้คิดบ่ได้หยังกัน
อยู่ๆก็เงียบไปเลย
แม่น
โอ้ปกตินี่น้องบ่เป็นคนทักทายหาหรือเพิ่นเป็นคนทักทายหาแต่สมัยแบบลมกันนี่นะ
ปกติก็น้อง
โอ้ปกติก็น้องเนาะแต่ก็สุดท้ายก็เพิ่นเงียบ
โดย แม่น
หรือว่าเป็นย้อนว่าเฮาเป็นผู้ทักหาเพิ่นหลายเพิ่นบ่เนาะ
ก็จั่งว่า
<laughs> โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยก็มาเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นถ้าผู้ใดสนใจอยากโออยากลมอยากคุยหรือว่าอยากได้แฟนทางฝั่งลาวก็ลองทักทายเข้ามาโอมาลมมาคุยกับน้องเพิ่นลองเบิ่งเนาะ
โดย
คือน้องเพิ่นนี่ปกติก็บ่ได้แม่นเป็นคนขี้ตั๋วดิ
บ่
<laughs>
จริงใจ
จริงใจเนาะมีแต่คนอื่นมาตั๋ว
แม่น <laughs>
<laughs> อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าบ่เคยตั๋วไผแต่มีแต่คนอื่นมาตั๋วเพิ่นว่าถ้าผู้ใดแบบอยากสมหวังฮักจริงหวังแต่งนั่นแหละพี่น้องไปลองมาลมมาคุยกับน้องลองเบิ่งคือน้องเพิ่นนี่ก็เปิดใจหาคนคุยอยากสร้างครอบครัวอยากสร้างอนาคตแท้ๆเลยน้องเนาะ
โดย
แต่ปัญหามันก็คือบ่มีคนที่ว่ามาและจริงใจจริงจังนำไปซี่บ่เนาะคือไปได้
แม่น
โอ้
มาแล้วก็ไป
มาแล้วก็ไปถือว่าทักทายกันแล้วก็เงียบไป
เออ
อืมคือช่วงนั้นเปิดใจครั้งแรกนี่ผู้ที่ทักทายเข้ามาคือน้องว่าหลายคนแต่เลือกร่วมคนเดียวส่วนหลายนี่เป็นคนทางไหนน้องทักทักทายกัน
คนไทย
เป็นคนไทยเนาะ
คนไทย คนลาว มีเบิด
โอ้ คนไทยคนลาวมีเบิด
อืม
แต่ก็น้องเลือกร่วมกับคนไทยตอนนั้น
แม่น แล้วก็เลือกลมผู้เดียวนั้น
โอ้เลือกร่วมผู้เดียวนั่นแต่ก็บ่สมหวังซ้ำ
แม่น
อืมคือบัดนี้ถ้ามีคนไทยอีกเด้ซะสนใจอยากลมนี่เด้ซะ
ก็ลม
ก็ลมเนาะ
โดย
บ่ตัวคืนดิ
<laughs>
<laughs>
บ่เอาแค้นดอกนะ
เอาอย่าโลว่าถือคนไทยตัวสิตัวเพิ่นคืนนะจักบาทเถอะ
บ่
ก็คือว่าคนเฮามันก็บ่คือกันทุกคนดอกเนาะ
แม่น ใจเขาเจ้าก็บ่คือกันหั้นนะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นบางบุคคล
โดย
อืมแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮาแน่นอนหลายคนก็หลายความคิดเนาะ
โดย
หลายคำเว้าพี่น้องเอ้ยสำคัญเลยคือผู้ที่ทักทายเข้ามาก็ต้องโสดอีหลีเนาะ
แม่น
แบบตัวมาลมมาคุยนี่ก็บ่อยากโอเคได้พี่น้องถือเห็นชาวนางน้อยหน้าตาดีผัดโอ้อยากจีบตัวว่าโสดก็บ่อยากได้เด้เนาะต้องโสดแท้ๆพี่น้องเอ้ยเขามาจีบมาลมลองเบิ่งคือน้องเพิ่นก็โสดอยู่แล้วอยากได้แฟนก็เลยออกมาเปิดใจ
แม่น
หาแฟนหรือว่าหาคนคุยกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีผู้ใดพร้อมที่จะสละความโสดทางน้องเพิ่นก็
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ <laughs> คือน้องว่าอายุตอนนั้นจักปีวะน้อง
สามสิบ
สามสิบหาเท่าใดวะ
ก็แล้วแต่สามสิบขึ้นไปนั่นแหละอยาก
สามสิบขึ้นไปเนาะอืมโดยโดยเนาะคือตอนนั้นน้องเพิ่นก็สามสิบขึ้นไปนี่แม่นถ้าลมแล้วถึกอกถึกใจนี่แม่นพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนำได้
อืม โดย
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเนาะคือว่าผู้หนุ่มผู้มีอายุสูงวัยก็อาจจะลมได้ถึกใจแล้วก็พร้อมที่จะสร้างอนาคตนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมคือแบบเป็นพ่อห้างพ่อหมายเด้อซะเนาะเพิ่นมีลูกติดลูกหยังนี่เด้อซะเพิ่นมักนี่นะ
ก็ได้ถ้าเพิ่นคุยแบบว่าเว้ากับครอบครัวเพิ่นเข้าใจได้จึงมาหาเราซี้นะแบบครอบครัวเพิ่นบ่ขัดข้องอิหยังซี้นะ
โอ้ถ้าแบบว่า
ครอบครัวเพิ่นรับได้เพราะว่าน้องนี่ได้ก็ได้รับได้อยู่แล้ว
โอ้คือน้องนี่มีปัญหาหยังเนาะ
แม่น
คือแบบผู้ที่จะเข้ามาหรือว่าเพิ่นฮักเพิ่นมักจริงหวังแต่งเนาะถ้าเป็นบุคคลที่ว่าเคยมีครอบครัวมีลูกนำและต้องแม่นให้ลูกหรือว่าครอบครัวเข้าใจนำ
แม่น
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีเหตุผลพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีแต่พ่อมักบัดลูกเต้าบ่ฮักนำก็
อยู่นำกันบ่ได้คือเก่า
แม่นอยู่นำกันบ่ได้สิอยู่ยากเนาะ
แม่น
ชีวิตครอบครัวต้องเห็นดีเห็นพร้อมนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
คือน้องมีปัญหาหยังเนาะ
แม่น
บ่ย้านว่าพ่อแม่น้องก็บ่พร้อมแบบซี้นะ
บ่ บ่เป็นหยังแล้วแต่ใจลูกเพิ่นก็
โอ้แล้วแต่ใจลูกเนาะ
แล้วที่แล้วแต่ผู้ที่ว่าเราสิอยู่นำหั้นแหละ
โอ้ถือว่าลูกมักไผ
แม่ก็มักนำ
แม่ มักก็มักนำถือว่าตัดสินใจ
เออใจลูก
เป็นลูกลูกเองเนาะ
แม่น
อืมน้องบ่ย้านคนเว้าบ่ซั่นน้องถามว่ามีคนแบบมีครอบครัวมามักนี่นะเคยมีครอบครัวมามักนี่นะ
บ่ย้าน
บ่ย้านเนาะโอ้
จักสิ จักสิย้านไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าเราเป็นคนอยู่กับเขาเดะ บ่แม่นคนที่ว่าสิมาอยู่นำ
โอ้บ่แม่นเขาผู้เว้าให้เฮามาอยู่นำเฮาเนาะ
แม่น
มันเป็นเฮาเองที่ว่าอยู่นำกัน
แม่น
อืมเป็นเฮาตัดสินใจเนาะ
แม่น
เป็นเฮาสร้างอนาคตนำกันพี่น้องเอ้ยถือว่าส่วนนี้นี่มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
อาจจะเคยมีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่บ่มีปัญหาหยังขอเพียงแต่ว่าถ้ามีลูกให้ลูกรู้จักนำ
โดย
เข้าใจนำเนาะอืมโดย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 คือผู้ลมก่อนเพิ่นเงียบนี่หรือว่าเพิ่นได้ถามบ่เป็นเรื่องค่าดมค่าดองค่าสินสอดพี่สังนี่ก็เนาะเพิ่นยังบ่ทันเว้าเนาะคือลมกันตอนนั้นพ่อแม่ก็รู้จักนำบ่
รู้
รู้เนาะ
อือ
โอ้แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันถามในส่วนนี้
อืม
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็จักสิว่าแนวใด บางเทื่อเขา เขาเจ้าก็บ่ได้คิดแบบว่าสิคุยกับเราแบบเป็นแฟนอิหยังซี้นะ แบบคุยกันแบบคือแบบอ้ายแบบน้องแต่ละมื้อก็
โอ้คือแบบอ้ายแบบนอกแบบแนะนำรู้จักกันซื่อๆ
อืม แม่น
โอ้ แต่น้องปัจจุบันอยากได้ผู้ที่จริงใจจริงจังบ่คือแบบใด
แม่น อยากได้ผู้จริงใจจริงจังแล้วก็พร้อมแบบที่สละแบบสร้างครอบครัวสร้างอนาคตไปนำกัน
โอ
สร้างสานำกันจั่งซี้ซะ
้ แต่ยังบ่ทันเจอ
แม่น
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เป็นอันนี้แม่นความคิดของน้องที่ว่าออกมาเปิดใจเนาะน้องเนาะ
โดย
อยากได้คนแบบนี้ที่ฮักจริงหวังแต่ง แต่ก็ส่วนหลายผู้ที่ทักทายเข้ามาก็พอเพียงแต่ว่า คุยเป็นคนคุยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนคุยเป็นคนรู้จักแล้วก็ฮักแพงแบบอ้ายแบบน้องธรรมดา
แม่น
ยังบ่ทันเจอคนที่ว่า หวังที่จะมาสร้างอนาคตนำ
แม่น
อืมโดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะแต่คือน้องเพิ่นก็เปิดโอกาส สูงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังบ่ทันมีปกติคือสาวเปิดใจนี่ก็คือน้องว่าสามสิบก็บ่เกินห้าสิบพี่น้องเอ้ยแต่น้องนี่สามสิบขึ้นไปส่ำใดก็ได้เพิ่นว่า แต่ก็ยังบ่มีผู้ที่จะมาแบบจริงใจนำ
โดย <laughs>
โอ้ยากพี่น้องเอ้ยเนาะคนที่ว่าฮักจริงหวังแต่งนี่หายากพี่น้องเอ้ยอืมถือว่าถ้าบ่น้องเปิดใจอีกเทื่อนี้ถ้าอ้ายเพิ่นทักเข้ามาอีกเด้สาว่าแนวใดเนาะ
โดย บ่ทักดอก ร้อยทั้งร้อยบ่ทัก
บ่ทักดอกบ่ ยันว่าแบบโทรศัพท์เพิ่นเพเพิ่นหยังเพิ่นอยากเพิ่นแบบบ่จื่อ LINE บ่จื่อหยังกันหั้นนะ
ก็บ่รู้แต่
ยันเพิ่น เพิ่นอยากได้เพิ่นทักเข้ามาอีก
ร้อยทั้งร้อยคิดไว้แล้วเพิ่นคือสิบ่ทักดอกคัน
โอ
คัน้ว่าเพิ่นสิทักนะเพิ่นคือสิบ่ไปดอก
โอ
ถ้าสิกลับมาก็
้ถ้าว่าเพิ่นสิกลับมาคือตอนนั้นคือสิบ่เงียบดอกเนาะ
แม่น
โอ้โดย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 เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะหาคนใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หาคนใหม่ แต่เพิ่นก็เป็นคนแบบหนุ่มบ่น้องเด้อว่าคนมีอายุบ่
ห้าสิบปลายหกสิบนี่แหละ
โอ้ห้าสิบเดี๋ยวเข้าหกสิบแล้วเนาะ
แม่น
อืมคือน้องปัจจุบันนี่เท่าใดวะ
อายุน้องบ่
แม่น
ยี่สิบสองปี
สาวสองปี แต่น้องเลือกลมคนที่มีอายุสามสิบขึ้นไปเนาะ
โดย
ความคิดส่วนตัวนี่เป็นหยังคืออยากลมคนมีอายุสูงกว่าเนาะ
คือแบบว่าน้องก็อายุส่ำนี้แล้วนะ ความคิดก็ เว้า เว้าแบบอันนั้นซะ อยาก อยาก อยากมีความคิดแบบผู้ใหญ่ อยากพัฒนาตัวเอง
โอ
อยากมีความรู้แบบ
้
กว้างกว้างหั้นนะ
โดยโดยถือว่าอยากอยากลมคนที่แบบผู้ใหญ่กว่า
แม่น
ที่ว่าสิพาเราพัฒนาตนเองได้ดี
แม่น
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็แน่นอนแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็จะรู้จักคิดเนาะ
โดย
กระทำผิดหรือถูกเพิ่นจะจำแนกได้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็เลยสนใจในในบ่อนนี้แหละเนาะ
โดย
อืมแต่ก็ยังบ่ทันเจอเนาะ
<laughs>
หวังว่าเทื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ยหวังว่าเทื่อนี้สาวนางน้อยสิได้ผู้ที่แบบสเปคที่อยากได้เนาะน้องเนาะ อืมคือน้องนี่ก็เป็นคนสูงเท่าไหร่น้อง
ร้อยหกสิบปลาย
ร้อยหกสิบกว่าเนาะ
โดย
แต่ว่าผู้ที่เข้ามาก็ต้องสูงกว่าบ่คือไปได้
ก็แล้วแต่จั่งใดก็ได้
<laughs> อะไรก็ได้เนาะคือหลายคนบางคนแบบสเปคที่ได้สูงกว่า
โดย
คือน้องบ่ปัญหาเนาะแบบใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาเอาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นซะนะเป็นแบบใดก็ได้ขอเพียงแต่ว่าฮักแล้วมีความรับผิดชอบเนาะเว้าแล้วก็ต้องทำได้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่นเว้าลอยๆแล้ว
โดย แม่น แม่น เว้าได้ก็ต้องเฮ็ดได้ คนเราถ้าเว้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็คนที่มันท่ามันก็เสียใจ คือเสียความรู้สึก
แม่นแม่นบางเทื่อเว้าความให้ความหวังเฮาแล้วบัดเงียบเนาะ
แม่น
มันก็สิเสียความรู้สึกพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ได้ถ้าว่าฮักก็คือฮักเนาะถ้าบ่ฮักก็ให้บอกว่าเฮารู้จักแนะนำอ้ายหรือว่าน้องกันแล้วก็แล้วไป
โดย แม่นเป็นพี่น้องหยังกันก็ได้
อืมโดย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 คือสิเข้าอกเข้าใจเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าการโอการลมกับน้องเพิ่นก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยพอหอมปากหอมคอเนาะไว้โอกาสหน้าถ้าบ่เสิร์ชถามอันใดบ่ครบถ้วนอยากให้บ่เสิร์ชมาอัปเดตให้หรือว่าน้องเพิ่นว่างเวลาใดมื้อใดก็สิได้มาอัปเดตให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะน้องเนาะ
โดย
ส่วนเฟซหรือว่า ไลน์ นี่ใช้อันเก่าบ่น้อง
โดย
ใช้อันเก่าเนาะก็ยังปัจจุบันนี่ก็ได้ถ่ายคลิปไปแล้ว สองสาม คนถ่ายนำเนาะแต่ก็ยังบ่ทันมีผู้ทักทายเข้ามาเอาเอาเดี๋ยว
แม่น
เอฟ ซี บ่เสือสิทักทายเข้ามาแล้วมื้อแลงนี้เนาะ <laughs> สังก็เอาซำนี้ก็เนาะพี่น้องก็ขอขอบอกขอบใจมายัง
โดย
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมคลิปบ่เสือตั้งแต่ต้นจนจบเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่เสือในเด้อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ทางน้องน้อยได้มีคนคุยพร้อมกับความสมหวังน้องเนาะ
โดย
โดยสบายด
สบายดี
ี